ป๊าดโตมาบาดนี้พี่น้องเอ้ยผู้ฮาโตก้อยป่าสู่กินผู้กับแม่ป้าเฮ้ยโตพี่น้องเอ้ย
ก่อนที่ โอ้ยสิใส่ถ้วยเดียวแล้วก็
เป็นอะไรแม่ป้ารสชาติ
อืมแซ่บแล้ว
เอาเอาเอานั่นดู
แซ่บ อ
อันถ้วยจะเอามาอันืบ่วงนะเอามาบ่
ม
เออ
มาขลุ่นมึงดูนี่ขลุ่นละชีมมึงดูนี่สิใช้เกลือกับอันแป้งนัวอยู่พี่แล้วมาชีมอยู่หม้อบ่อืม
เอากระซีบของข่อยใส่พอแห้งเลยในหม้อนี่
เอาอันนั้นแล้วจะว่าชีมมึงซะก่อนเลย
ตู่จาน
มันบ่พอหยังก็เอาอันนั้นใช้เด้อ
อือ
พี่น้อง
อือเพราะ
ฮะ
ตู่จานใส่เกลือเป็นงัวอยู่ถ้วยว่ะ
อืมใช้ถ้วย
แม่ป้าชิมอยู่หมอบัดนี้
เอาก็ของใส่อยู่พี่ก็มีพอแห้ง
ขลุ่นแล้วทุนี้ก็ดีนี่เห็นบ่
ใส่อยู่พี่ก็มีแล้วข่อย้ว่าให้เพิ่นซีมก่อนเพิ่นผัดตักก่อนก็ว่า
โอ พูน
พอแล้ว
พอแล้วตักหลายบ่เบิดได้ไหมป้าเอ้ย
ครับมันบ่เบิด มันเบิดเบิดแล้วจะมาเอาอีกล่ะ
แม่นแม่นแม่นพูนเอ
อ้าว
อโตพี่น้องเอ้ยพี่ช้างบาทนี่คือมาอันเฮ็ดให้ผู้เฒ่าเฮ็ดกินชูกินบาทนี่บ้า
พ่อ
<laughs> พี่น้องเอ้ยแต่เก่าว่าเฮ็ดชูผู้เฒ่ากินบาทนี่ผู้เฒ่าเฮ็ดชูกินบาทสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอนพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาหาตู้จานอีกแล้วพี่น้องเนาะอยู่ให้อยู่นาพี่ละพี่น้องเอ้ยเนาะพุ่นตู้จานกำลังลงหนองลงปลาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เอาพี่น้องมาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยสิได้ปลาอยู่บ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้แต่ว่าปลาได้เด้พี่น้องเอ้ยนาตู้จานนี่บ่อนแซวๆอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยมาเบาคำไผเบา ลาวพาเพลินพี่น้องเนาะแล้วก็บ่าวจอยพี่น้องเนาะแล้วก็พ่อน้องแฝดพี่น้องเอ้ยอ่าไปพี่น้องสิได้ก้อยได้อันอันนี้กันอยู่บ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปเบิ่งไปชมนํกันพี่น้องเอ้ยเนาะไปบ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ยพี่ทางไม้ป่าทางนี้ก็ได้
พักเพิ่น
อ่า
อ่าพักเพิ่นมาฝากมาตอน
พูนพี่น้องเตรียมพักไว้ได้เนาะไม้ป่าเนาะ
ตรวจเออ
เปิบเตอพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางนี้กำลังลงป่าทางนี้เตรียมพักไว้ละ
เออ
เอาเดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นก่อนพี่น้องเลยเรียบร้อยก่อพื้นก่อไผ่ท่าแล้วพี่น้องไม่ป้าจัดพี่ทางนี้ จัดการเรียบร้อยพี่น้องเลยไปพี่น้องมาเบิ่งเฮึบ
ยาวนะเขาลากขึ้นมึงของก่อนนี่ตกมาตาม
นี่พี่น้องเลยปอตู่จานตู่จานลงอัดเอาปลาลุก
อาเบิร์ตบอลประตูทางน่ะ
อ้า
อืมอ่านแล้วฟัง
ส่วนทางลุมหมู่ได้
นี่พี่น้องเลยบอกกับไพ่แต่เก้าเราลงมื้อนี่เราบ่ลงเนาะเรา
นี่ว่าใช่พอแผดลง
แต่เก้าเราก็บ่ได้ลงเรากี่ตัวเด้บอกกับไผ
บ่ได้ตัวจังนี้
เอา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 เต้นเรียบร้อย
ในรถเนาะพ่อเฒ่า
อืมอืม
สิตัวหยังลงก็ว่าลงแล้ว
อ๋อ
ปลาดุกนี่แหละขึ้นต้มเนาะ
เรียบร้อยนี่
บ่แม่นเล็กน้อยสิไปตัว
เพราะว่าเอาปลาดุกแล้วขึ้นต้มว่ะ
ปลาลุกบ่ตูจาน
อืมอืมปลาดุกนั่นน่ะ
น้ำตื้นๆเนาะตูจานเนาะ
ฮะ
ตื้นๆน้ำเนาะ
น้ำมันก็หลายน้ำแต่มันลม
เอานี่นะ น้ำนี่เดี๋ยวนี่
แต่ว่าล่มเนาะ
แห่บ่มีเผาคันแห่มีเผาข่อยตึก
คือล่มซื่อๆมันล่มซื่อๆได้เดี๋ยวนี้
อยู่เทิงรถข่อยไปลงลุม
อืม
คอยจังให้อันคอยสิดูดออกแล้วสิให้เขามาอันนั้นเชอะขึ้นให้นี่
ไถขึ้นมาอีกเนาะ
อืมเอางูให้เขาว่ะ
อืม
ตัวพอถอก้อนลงหนองอีกแล้วมื้อนี้ฮะ
อ่าอ่า
แม่นๆเพิ่นสิ
สิบัดนี้ข่อยตัวพอแผ่ลงเหมือนลงแม่พอแผ่
ตัวข่อยลงบ่ได้ตัวขึ้น
ตัวขึ้นได้อยู่เนาะ
ซะ เออตัวข่อยขึ้นซะ
โอ้แล้วได้กับบัดนี้ฮะ
โหพี่น้องเอ้ย
อึบอ้าย
อ้าวเบิ่งสิว่าเพิ่นสิสมหวังบ่หรือสิผิดหวัง
พอบัดนี้เข้าไป
ชิบบ่ผิดหวังจะเท่าจะบ่เนาะ
เออสิผิดหวังหรือสมหวังก็ท่าเบิ่งนำกันแหล้วมันสิมีหยังในก่อน
เอาอันนั้นมาเนี่ยเฮ้ย เอาแยงนั่น
เอาเงง
เออหรือว่าเจ้าชีวิตก็ได้
ก็ตะ
เอาเบิ่งก่อนได้เบิ่งก่อนเป็นได้บ่มียังบ่จักนี่
ฮะ
เบิ่งก่อนเป็นได้
มีมี
จับเวขึ้นมาเทิงพี่นะบ่เฒ่า
ฮะ
เวสดมันขึ้นมาทางกูพี่ทางแห่พี่มันสิมีแท้บ่
มีอยู่หรอก
มีบ่ตุจาน
เบิ่งสิสมหวังหรือผิดหวัง
ย่านแต่ผิดหวังแล้ว
เอารุ่นน้ำกันเด้
สิสมหวังหรือ
อ๋อพี่น้อง
ย่านแต่ผิดหวังจำเท่าแล้ว
ผิดหวังรอลุ้น
เอาบาทนี่สบายดี
เบิ่งเบิ่ง
FC สุขุสุคนเด้อทางนั้นเด้อ
โดยสบายดีเอาย่อสอดเพิ่นนะโอ้ยเบิ่งเบิ่งสิไปย่อสอยเล่ากัน
ขอยอกระลากมาเทิงเลย
ทางไหนทางไหนทางนี้บ่
หมูเจ้าเชียวทันบอก
เอาทันเอาทัน
เอาทันละพอใครบังดูบัดนี้
เอาบาทนี้เอาทันเอาทันเอาทันมาสั่น
ใครเลยบ่
เออเอาได้
โอ้น้าวขึ้นไปเทิงผู
หมอใครใครใคร
มันสีไล่ลงนี่ได้นี่
มันหมอดิ
เดี๋ยว
ใส่
คุบไปไว้เด้อ
ผ่ามือตบรถมันออกมานะ
ใส่คือบ่เห็นมี
เอามันบ่ทันได้ออกเนาะ
เบิ่งบ่เพชรเอาขึ้นอีกบ่เพชร
ยกข้างนี่บ่
เอาขึ้นอีกบ่เพชร
เออ
ยกบ่
เออหยุด
บ่มีนะมันยังบ่ได้เข้านี่ฮะ
เฮ้ยดูจาน
เห็นบ่
ซ้อมกันเด้อ
ย่ออยู่บ่เพชร
เอาว่าอยู่หาย่านแบบฮักบ่ได้กวนครับ
เออมันถึง
ท่านได้เข้าได้อตูจาน
ฮะ
เอาไม่เย่ก็ไม่เย่ก่อน
แง่มึงดู
ปลาพันเข่านะนี่ฮะ
นี่นี่นี่ไม่นี่
ปลาพันเข่ากับปลาเข่า
ใช่ใช่เบิ่งเบิ่ง
มามา
เห็นโลด
แต่เก่านั้น
พอตู้แล้วเอาแล้วเอาขึ้นมือนั่นพอดีสิบโล
เย่เย่เย่แล้ว บ่เฮ้ยหยุดหยุด
นี่เอียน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 
เดี๋ยวหยุดหยุด
หยุดหยุดหยุด
ปลาไหลปลาไหลปลาไหลเอียน
หยุด เออคือ
เอาแม่เอาแม่ปลาดุกเอาเลย
นะแม่เด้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 ออกมาแล้วเอานั่นนั่นนั่นนะ
เอาแม่เอาแม่
เอาแม่
เอาแม่เออ
เอาแม่
ยังว่าเอาตีไปถือปลาดิเอียนอุ้ยเนาะ
ประตูตีประตู
ได้บัตรเลย
นั่น
ข่อยบ่ได้
เอาแม่
แหละจับแม่แม่จับมาแม่จับมาแม่จับ
กล้าจับได้บอกกับไผ
เอาแม่เดี๋ยวเอาเอาเจ้าบัวกล้าจับเดี๋ยวก็
แม่พ่อแม่
มันสิตอดมือได้น่ะ
ได้เดี๋ยวเจ้าพูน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 หันนะเอาแพ้พอตู้นั่นจับนั่น
แพ้ผล
เอามือรถเอามือรถ
เบิ้ง
ดูจัน
เออตู้เห็ดเฮ้ยธรรมดา
เรียบร้อย
เอาก็เอาแนวนั่นแหละ
โหดอีหลีฮะ
ไปลาบเลยได้
เอาคันเอาลูกอีกนี่มีอีกแบบมันเข่ามันทันเข่าได้นี่
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดอยู่ไสแง่เบิ่งน่ะบ่
ฮะ
บ่มีแล้วในตู้บ่มีแล้วเบิดอ่ะ
ยัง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 
ว่ามันทันเข่าได้
แม่นบ่ทันเข้า
หรือว่ามันบ่ทันเขา
หากระต้องน้ำลำบาดมันบ่ทันเขา
เขาส่องเบิ่งแล้วบ่มี
มีบ่
บ่มี
บ่มีมัน มันบ่ทันเขา
ปกติหันแต่ละเทื่อหันเทื่อละ10เทื่อละ8คุณไหน
เบิดแล้ว
ตาประทัดเข่านะ
โอ้ยป่าบ่ทันเขา
ท่านเลยเขา
ก็นะ
เพิ่นเอาขึ้นก่อนนะ
คือกันเลย
อืม
เพิ่นบ่ได้ได้
แมน
เขาต้องต้องน้ำหลายบาทพูดหนึ่งได้
อืมป่ามัน
โอ้ใหญ่เลย
พาพันเขา
ปลาทุกใหญ่แล้วทำไม่ได้เก่ากะ
พี่น้องเลย เฮ็ดได้จังไดบัน
วู้ เอาเออแล้วแล้วเอาขึ้นมือนั้นแห้งใหญ่กว่านี้
น่าสิได้จักสี่หาโตนี่เนาะ
โยโยโย ได้แล้วขนาดลงอีกนะขนาดลงหนึ่งป้ายลูกคุณได้แล้ว
ปากมันอยู่พอดี
มีแท้
กระดูกใหญ่คักเลย
ยังหลายตัวไหนแมนตัวนี้ไหน
เห็นแล้วตุจาน
หืม
ของน้ำใช่
ตกน้ำเสียลงเบื้องต้น
โอ้ตก
มีดอกถามมันออกไง
มีว่ามีมีดยังตีแถวนี้
มันยัง
มีตะบัดทำโปงแล้ว
นั่นน้ำอยู่องค์นั่น
ย่อย่อย่อบังดูย่อบังดูย่อบังดูเออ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 
ย่อบ่
หมดแล้ว
บ่เบิ
เบิดแล้วเนาะ
หมดแล้วตุจาน
ดเบิดแล้ว
เบิดแล้วเบิด
มันบ่ทัน
เบิดแล้ว
แล้วยา
เข่านะว่าอยู่
บ่มันบ่เข้ามันบ่ทันเข้า
มันทันได้เข้าทันได้กวนน้ำเนาะ
ของเจ้าบ่ทันได้ตีงน้ำเบิ่ง
เอาลงอีกบ่ตุจาน
อืมบ่บ่ฟ้าไม่นี่ละ
ฟ้านี่เนาะ
อืมอืมอ่ะให้
ไปกี่บกเลย
ให้ที่จอด
จะว่าของไพ่แล้วคือกว่าหมูเลยนี่
มาบังดู
ไปได้ไหม
บ่มีไผคือนะ มีแต่ผู้แพ้แต่คือเฮาเขาลงหลายเทื่อยังไงยังให้ผู้แพ้ลงเดียวนี่
หืม
ยังให้ยังให้ผู้แพ้ลงว่ะ
บอก
ผู้แพ้นี่มายามใดว่าสิลงบ่ลงจะเทื่อก่อนนี่
เอาพี่น้องใส่นี่ก่อน
เออเอาเอาเนี่ย
เงียนใส่คู่ก่อน
เอาแน่เอาแน่
พอแผดคู่
เอาใส่ละไหม
มีขากล้องบ่ลง
จบขับแท้ได้เอียนนี่จักแล้วหมู่เจ้า
มาขอพายกระเป๋าเงินให้
เขาแล้วเขาขึ้นแล้วเทสอนนะ
อันนี้
บ่พายดอกยามนี้
เขาขึ้นแล้ว
เอาอย่างตุจาน
เห็นเขาหวานแหอยู่เขาสอน
เป็นอะไร
อ๋อ นี่ถูก
แป๊บเดียว
อืม
ตุจานเห็ด
การโฆษณา การการโฆษณา
เอาหันเร็วโอเค
มันคิดจำคิดเลยนะ
ของแหบัดเดียวเนาะ
บ้านเฮบ้านเดียวพูได้สามสี่โตวพี่น้อง
ป้ามันขึ้นอยู่ระเดะระเดะอยู่มื้อเช้า
ผีลึก
พี่พี่มาหวานพี่ทุกคนพี่
หืมเออเออ
ทางสวนไม้พี่บ่
ตั้งหามาในได้ตุจานว่านบาทเดียว
โอ้ยปลาชำ
คันแกหันนั่นแกบาทเดียวพ่อเด้อมือนั้นก่อยแกสองคนกับเราบ่จักโตใหญ่โตน้อยบ่จักปลาซิว
โอ้แก่เนาะ
แกเอา
ต้องแก่เอาเนาะ
มันแก่มัน
คันแหมีเผาน่ะตึกเอาก็ได้เนาะ
ของแหมันอันนั้นมันกว้างนี่ดาวมันกว้าง ลูกหัก
แปลวเฮไหมบ่ตุจาน
แห่ใหม่แล้วอยู่พวกอยู่คุ้มกัน
โอ้เฮห้างอะไรได้แต่ปลาใหญ่เลยนี่
ห่างๆครับบ่มีเผาอีกนะ
เฮแบบนี้เฮพิเศษเฮมุยเผา
อืม
บ้านหรืองูเมา
วันละงุม
ตุจานเคยตึกป่ามาก่อนได้นี่เนาะ
คันคันยามหนาวบ่ได้กินได้แห่นี่
เออ
เป็นหยังแกบ่ได้กินบ่ได้กินแล้วมันมันหนาวมันลงงุมบ่ได้
อืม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 
ถ้าจะเอามาห่มที่ป่า
อ๋อพี่ พี่ตุจานเถอะนี่ตุจานฮะที่ไรเหตุเด้อ
โอ้เดี๋ยวเราจะไปตื้อบนแดดมันก็บ่ไปเลย
นี่ตุจานนี่นะตุจานไป
ป่ามันอยู่ห่มที่
ว้าตุจานขึ้นจนมาอยากได้ มันโล่มเฮง
กบเพชรอยู่แล้ว เอากบไป
อ๋อตัวป่ามันบอกแดดเนาะ
โอ้ มันก็เวทนะเพชร
มาตัวหมอจอยมา
บ่พร้อมลงมานี่นะโยนมาโลดโยนแต่ปลามาได้อย่าโยนขี้ดินมานํโยนนั่นขี้ต้มมานํได้ดูก่อนเด้
โยปลามันก็อยู่ในขี้ตุ่ม
ขอน้ำละลายได้โยนแต่ปลามาได้อย่าดึกขี้ต้มกับมานํได้
โอ้ไก่นอนอยู่นี่เด้นี่
อืมเป็ดก็เอามาค้างไว้กับน้ำหรือบ่เดี๋ยวนี้นะ
เออเราเห็นอันนี่รถตุจานเนาะ
ครับแค่โอ้ยจะแม่นว่าใส่ผู้เฒ่าข้างนอกบ้านนี่
ใส่ผู้เฒ่าแห้งมือนี่
อย่าให้บ้าน
มา
หมานแท้บ่นี่ถ้าบ่ได้เลยขึ้นเอาเข้ามาติดหูดังหมดได้บ่ไป
แม่งแม่งบ่บ่แม่นโอ้
หาเสียงก่อนเด้อเสียงก่อนเด้อมองป่าใหญ่อยู่เด้อ
เอาแล้ว
ก่อนเสียงก่อนมี มีเทคนิคได้หาครับแหมถือกับอยู่นะขาดลมหัวกับมี่นี่
บ่แม่นบ่แม่นเชียวปลาชิวได้เด้อ
ขาดลมหัวกับมี่ลมสองหัวกับมี่ป่าว่ะ
อ่า
อันว่าแหงนะ
หัวปมือ
เอาแล้วหัวคนอยู่แล้ว
แนว
บ่ไหว
ว้าบอกไผเสียงแล้ว
หาลาวคนนี้
อึบอึบ
จะสิไปเอาคุกเนาะใช่ไหม
ลุยนอนเต้นแล้ว
เอาแม่เอาแม่เอาเอาไหนเจ้ามักวางไหนเอาเลยเด้อคอยวางวางนี่วางนี่แจ๊นี่เอามาเลย
หาตัว
มาเลยเอามาเลย
บอมไพ่ชีเลาะหอบนองก็ได้เราขีดจังหวานนะตูจานเอ้ย
ฮะ
มันยังมันยังบัวทันพ่อจุดมันอยู่เลย
เลาะหอบนองก่อนเหยียบน้ำไฟบ้านก่อน
หาหมอกมันก่อน
เราฮู้เด้ว่าบ่อนได้ปลาใหญ่อยู่เราฮู้เดี๋ยวนี้เรากำลังสำรวจ
เออ
พ่อหาสำรวจมันก่อนหมองมันอยู่หมองมันบ่อยู่ป่า
เอาเต้นแล้ว
ป่าน้อยนะป่าน้อยมันน่าพอกินบ่เอายาตัวน้อย ตัวใหญ่มันผู้ตัวไปแล้วนี่ฮะตะกี้นะน้องปะเฒ่า
พูดพูดพูด
ตัวใหญ่ตะกี้จะเอาไปแล้วมันบอก
พูดพอเข้าไพ่พูดพูดเข้าโตไงพูดพูดวางอะอืม
นั่นแล้วมันลุกที่ดินอยู่
น่ะวางอะบนมือวางอะ
ปลาโลมดีนี่ฮะ
ห่างห่างวางห่างห่างเออเบิ่งมันขึ้น
โอ้ลมหัวมัน ตัวน้อยยังหลายอยู่ตัวน้อยนะแต่ตัวใหญ่ตัวซ้ำหาเอาซ้ำหาตึกอะมันบ่มีบ่เห็นมันเอง
อืม นี่นี่นี่วางนี่นี่นี่คือนี่เออต้นหนาเจ้าน่ะต้นหนาจะไป
ฮึบอ่า
โบแพ้เลย
โอ้ย
อืมเขาดูบัดบัดคุณดูเครื่องเอาคือต้มแค่คุณดูเครื่องบัด
เอารถเอาใช้รถผูกเทิงนะ
เอาแล้วบาทนี่ ลบขึ้นลบลงสรุปยังบ่ได้หวานอยู่บาทนี่
เอาแล้วตู้
บริวารบริวาร
มันเดินไปหากิน
ฮึบมึงเช็ดบาทนี่บักหน้าเศร้า
เช็ดเจ้า
หน้าสาวหน้าสาว
เอาขาเบิ่งพี่น้องเลย
พูดมันเขาถ้าหุ่นเบิดกูตู
ได้แต่แท้สาวบอกของไพ่น่ะสาวเห
ถ้าแห่ได้
อ่า
มึงในแห่นะขาดน้องแน่ลมบัวนี่
อ้าด
ข่อยบ่งุ้มแล้วข่อย
นัวปลา
ป่าตะวันฮะ
สิถึกบ่เหมีเผาบ้านเฮา
บ่ถือแล้วมันบ่ตีน
อ้าวฮ่า
ข่อยจ้างรถขับปลาถือนี่ปลาบ่ถึง
นี่ๆขาวๆฮะบ่ทันชับบ่าวคำไผ
บ่ทันซ้ำ
โอ้เราหากินเป็นบ่าวคำไผเนาะ
บ่ทันบ่ทันออกแล้วแหขาดบ่แน่ลมหัวนี่
ปอลมสองหัว
ถึงอยู่ปลาน้อยปลาแนวทำนี่นะมีปลาใหญ่
เออ
น้อยก็เอาบ่เอา นี่จะแผลรถ
โอ้มานอีหลีบ่าวคำไผมานตัวหนึง
เออ
พออยากเอาตัวใหญ่นะมันก็ขึ้นไว้นี่
เบิ่งสวนเขาเนี่ยเขาขึ้นแบบนี้
นี่ตัวน้อยนี่ ตัวใหญ่มันประตูแล้วเอากินไปได้
เดี๋ยว โบได้เราบ่ได้ได้เด้ตัวใหญ่นะเดี๋ยวคอยสิไล่อยู่นี่ให้เด้อ
ตัวนั้นนะ
นี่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 
เขาจ้างรถเขาบามันยังนะประตูแล้วเอาไปเองเคยพูดว่ะทำยังเขาพูดรถป่านะเขาว่าเขาว่าตัวใหญ่ยังเขาพูดรถป่ะ
ยังนะป่านั่นของเขามันผิดไปเป็นยังไง
อ่าคือแบบมาหนึ่งขนาดนี้
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาปลากี
เรียบร้อย
พี่ว่าฉัน
ปล่อย
ถ้าบอกกันไพ่เนี่ยถ้าบอกโอ้โอ้เรียบร้อยแล้วป๋าอยู่ในเฮโอ้เต้นแล้ว
ให้ขาดลายเลยให้ขาดลมสร้างลมเทือนี่
ป๊าบพี่น้องเอ้ยเอาเล่นหน่อยอีกละ
ฮู้
อาจารย์
อืม
กินบ่ก่อนพอ
โลเพียงของเขาเนาะ
หืมกินบ่
ก็แหขาดลายนะ
กลับมา
คำมันบ่ขาดนี้ได้ครูนั่นป่านะได้ครูบาทได้ครูบาทนี่
ไผเฮ็ด
อันนี้ว่าได้ผลเหรอ
ยังอยู่สำนี่นะ
ปลาอันนั้นปลาโตมาได้ดีมา
โหเย็ดแล้วว่าหุ่นหุ่น เขาสิไปชอบมัน
ยังน่ะคือผู้เสื้อคาคอจะมาเป็น
เออ ต้มแล้วบ่หมอที่เอาปลาดุกกับปลาเขาเดียวมันก็ต้ม
อ๋อตัว
ที่มันไปไปก้อยไปก้อยเอา
มานบอกไผเฮ็ด
งานได้
บ่ต้องห่วงดอกตุจานได้ก้อยนะ
อืม
บอกไผเราเฮ็ดบ่ต้องห่วง
อืม
เราเฮ็ดกินแซ่บบอกไผนะ
พอเฮ็ดกินบ่เป็นขันเพื่อนยังมีแต่ให้เมียเฮ็ด
แล้ว แล้วมีชูดได้บอกไผนะป๋อมันยังดึกขึ้นดึกขึ้นนะนะ
มาเนาะ
มานแท้นะ โอ้ย หยอดตัวกันไป
โอ้ยบุมีตัวใหญ่นี่
พี่ลึกกะลีอันนี้
มีมีตัวซ้ำนี่หานคิดเลย
ตัวน้อยปล่อยเฉยอันนี้
รอดแท้เลยครับ
ป้าบอมไพ
ปล่อยแล้วมันนานพอกินนะ
เฮ็ด
ว้าว
โอ้
อืม
ปาดตัว
โอ้แห้ง
ปาดตัว
ทำมาตีงงุ้มนะ
เอาขึ้นมาเนาะ
ยังยังไม่ป้าอยู่พี่รอบอกไพ่ตึกอีกก่อนบอกไพ่ตึกอีกก่อนจักตัว
โอ้เขาเอาขึ้นไปหาเอามาใส่หมอ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นั่นครับมันอยู่ครับมันย่างมันเห็นมันสายรถอ่าอ่ารถ
แม่นบ่
เออ
เป็ดกินแล้วไปจักบ่เป็ดลงดูได้
มันตีรถวะทำตัวใหญ่นั่งนะ
เอาจัดจัดจัดจะหน่อยเดี๋ยวเอาโกนขึ้นมานั่น.